มันจะเป็นแบบนี้เลย อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนี้จริงๆเลย เป็นโซน Xbox One โอ้โห นั่งเล่นแบบนี้ น่ากิน สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ กับคลิปอลาสก้าน่าจะเป็นคลิปที่ 3 แต่จะเป็น Day 2 ที่เราจะอยู่บนเรือ วันนี้จะไปรีวิวกิจกรรมต่างๆ ด้วยกันวันนี้จะเป็นวันที่เรา free day อยู่บนเรือและใช้ Facility ทุกอย่างเลยเมื่อคืนนะฮะ เราได้มีการไปกด Iconic แล้วด้วยแต่ไม่ได้เอากล้องไป เดี๋ยววันนี้จะไปทำให้ดูด้วย Iconic คือหุ่นยนต์ที่ผสมค็อกเทลม็อกเทลและเราค้นพบอีกอย่างหนึ่งอย่าโฟกัสเตียงนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งตื่น <laughs> ได้สักพักหนึ่งแต่นี่ฮะใต้เตียงครับเราสามารถใส่กระเป๋าเดินทางทั้งหมดเราได้ ดังนั้นเนี่ยกว้างมากๆเลยนะห้องเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูวิวด้านนอกนะฮะตอนนี้เมย์กำลังไลฟ์ในการคุยกับเพื่อนๆอยู่นั่นเองเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกกันนี่พลพรรคพรรคพวกนะฮะที่ดูอยู่ไปดูข้างนอกกันพระอาทิตย์วันนี้ขึ้นประมาณ 6:30 กับ 7 โมงนะฮะดีมากๆตรงที่เราได้วิวแบบนี้แต่ขอพูดเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าเสียงลมตอนนี้ดังมาก ห้องของเราอยู่ทางโซนหัวเรือ และวิวจะเป็นแบบนี้สุดลูกหูลูกตาไปเลยไม่ว่าเช้าตื่นมาแล้วบรรยากาศแบบนี้นี่คือดีมากฟินมากทุกคนก้มลงไปดูข้างล่างนะฮะอย่าจินตนาการมือถือตกลงไปตอนนี้จับมือถือเกร็งแน่นมากน้ำทะเลใสและสวยมากๆเลยเรือนี่แล่นเร็วมากเลยนะฮะตอนนี้เรากำลังจะไปดูกิจกรรมที่ชื่อว่า iFly นะฮะอยู่ที่ชั้น 16 โซนท้ายเรือแต่ว่าชั้น 15 กับ 16 เนี่ยต้องจับมือถือแน่นมากนะเพราะว่า 16 เนี่ยมันจะเป็นก้อนดังนั้นเนี่ยถ้าจะหัวเรือไปท้ายเรือเนี่ยจะต้องลงมาที่ชั้น 15 ก่อนอุ้ยลมแรงมากตอนนี้หลายๆคนก็มาวิ่งกันว้าวดูวิวโอ้ยบนเรือมีควันออกด้วยควันจากจากุชิสิ โอ้ควันขึ้นเลยลมนะฮะ
นี่คือทรงผมที่แนะนำ
แล้วสิ่งนั้นที่เห็นอยู่คือนอสตานะครับบริษัทแอมเวย์จองเอาไว้ให้เราด้วยในตอนที่เรือจะเข้าไปในโซนธารน้ำแข็งนะฮะอ้าวมาทำอะไรกันเนี่ย
โรลเลอร์สเก็ต ไม่ใช่โรลเลอร์เบลด
แต่เมื่อเช้าตรงนี้เขามีกิจกรรมเต้นใช่ไหมMorning Dance อ๋อโซเรียมคือเป็นที่เล่นน้ำ
อยู่กรุงเทพอะค่ะ ยังไม่ตื่นตี 4ขนาดนี้
ตื่นที่ 4เลยเหรอ
เออตื่นตี 4ตี 5
ไปเดี๋ยวรีบไป iFly ก่อนจะอยู่สุดทางนู้นอ้าวพี่กิ้วชมพูเลยนี่กำลังจะเล่นใช่ไหม
ใช่โรลเลอร์สเก็ตต้องไปต่อแถวตรงนั้น
อ๋อต่อคิวนู้นเดี๋ยวเราไป iFly ก่อนคือกิจกรรมปีนหน้าผานะฮะ iFly คือออกมาตรงนี้แต่เมื่อกี้ไกด์บอกว่าเต็มแล้วนะฮะเพราะว่าเขามาต่อคิวรอกันตั้งแต่ 7 โมงซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงนะฮะกิจกรรม iFly เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจมากนะฮะเพราะว่าอย่างอื่นยังไม่เต็มเลยโซนนี้คือ Flow Rider ฮะแล้วถ้าขึ้นไปตรงโน้นก็คือจะเป็นกิจกรรม iFly นั่นเองเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปตรงโน้นกันนี่คือผู้ที่ตื่นมาจองทันนะฮะ <laughs> โอ้มันจะเป็นแบบนี้เลย เขาจะมี instructor คอยช่วยแบบนี้นะฮะต้องเกรงตัวเนาะไม่งั้นมันจะโค้งไว้แบบนี้นั่นเอง อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนี้จริงๆเลย นะขายบรรยากาศบ่อยอ่ะชอบอ่ะ นี่คือ pro rider นะฮะบอกกันเลยว่านี่คนนี้เตรียมตัวมาอย่างดีเชี่ยวชาญมาก
เวอร์นะ ฟ้าจะลงโทษ
ไปไปไป น่า เราได้ค้นพบแล้วว่าทริปเรือนะฮะไม่มีความจำเป็นต้องเซ็ตผมใดทั้งสิ้นทุกครั้งที่ออกเละฮะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นลานในส่วนของโรลเลอร์สเก็ตนั่นเองสามารถมาลงทะเบียนแล้วก็เล่นตรงนี้ได้นะฮะส่วน iFly เนี่ยในรอบที่แอมเวย์จองไว้ให้เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่60 คนเขาตื่นเช้ามาจองกันแบบเยอะมากในระหว่างที่เรากำลังโม้อยู่ที่ห้องนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองจองในรอบอื่นที่แอมเวย์ไม่ได้จองคนละเนี่ยค่าใช้จ่ายคือ29 เหรียญแต่เรา2คนเนี่ยจะมีโควต้าที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่บริษัทแอมเวย์จะ add เข้าไปในบัตรให้เราคนละ150 เหรียญเดี๋ยวจะเอาโควต้าตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในการจองได้เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าเวลายังมีรอบเหลือไหมนั่นเองนะฮะโซนนี้ด้วยเดี๋ยวมาเล่นกันนะฮะ เรารู้แล้วเราเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์เดี๋ยวเรามาใช้อันนี้อันนี้คือใช้ C Pass 8นะครับการเล่นครั้งหนึ่งก็คือ$2นั่นเองน่าสนใจเดี๋ยวมาเล่นรู้วิธีการใช้โควต้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว
เรามี300เหรียญในการเล่นเกมพวกนี้
ถูกต้องนี่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะจากตรงที่เป็นลานสเก็ตตรงนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะปิงปองแบบนี้และโซนนี้ฮะที่เราจะมาดูกันก็คือเป็นโซน Xbox One โอ้โหนั่งเล่นแบบนี้โอ้นั่งเล่นได้เลยมีหลายตัวด้วยถ้าหาผมไม่เจอที่เรือสำราญก็จะเจอได้ที่ Windjammer นะฮะตอนนี้เป็นมื้อเช้าซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยอาหารก็จะแตกต่างกันออกไปอีกนั่นเองโซนฝั่งนี้ก็จะเป็น toast นะฮะคือขนมปังต่างๆก็มี bread pudding เหมือนเดิมเป็นครัวซองแล้วก็หลายๆอย่างเลยนี่อยากจะบอกว่าเป็นเมนูโปรดของเรามากๆเวลาไปกินที่ไหนเนี่ยถ้ามี egg Benedict แบบนี้รับแน่นอนนี่ฮะแล้วก็ราดซอสนิดหน่อยเขาให้เองเลยเอ้ยใช้ซอสนี้ปะ ใช่แหละ น่ากิน นี่ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้สั่งออมเล็ตได้ซึ่งเขาจะมีเหมือนกับเพจเจอร์ตรงนี้เอาไว้ด้วยเวลาที่เรากลับไปที่โต๊ะปุ๊บแล้วมันร้องก็คือสามารถมารับได้เลยจะได้ไม่ต้องงงว่าออเดอร์เป็นของใครนะฮะทางนี้ก็จะเป็นไส้กรอกและ basic สำหรับอาหารเช้าก็คือเบคอนขนมปังต่างๆไข่ต้มมี corned beef hash แล้วก็เป็น hash brown วันนี้แอบรู้สึกถึงความโคลงของเรือเหมือนกันตอนนี้เราอยู่ประมาณ1 ใน 3 ของเส้นทางที่จะไปจูโน่แล้วนะครับวันนี้เราจะล่องเรืออยู่บนมหาสมุทรอย่างเดียวเลยเช็คพิกัดจาก Google Map ได้เรื่อยๆเพราะว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะใช้ดาวเทียมเป็นโซนผลไม้เยอะมาก fruit ด้วยอันใหญ่มากเกรปฟรุตอันใหญ่มากมีสตรอเบอรี่ parfait มีนมนะฮะอันนี้ก็จะเป็น whole milk มี chocolate milk แล้วก็มี skim milk ก็คือเป็นนมไขมันต่ำนั่นเองแล้วก็จะเป็นซีเรียลต่างๆตรงนี้เยอะมากเป็นของมียี่ห้อด้วยนะฮะแบบนี้เลยแต่เป็นยี่ห้อของที่นี่โหแล้วอีกเยอะมากนะฮะมีกราโนล่า หลายๆอย่างเลยมีโยเกิร์ต เยอะมากจริงอะเป็นบาเกลกับแซลมอนนะฮะ แล้วก็จะมีsmoked salmon ให้หยิบได้ไม่อั้นเลย ตอนนี้เขามีปาร์ตี้กันอยู่นะฮะ ในสระเหมือนอารมณ์ประมาณแอโรบิกหน้าโลตัสนะฮะ มาที่ลิฟต์นะฮะ จะมีสรุปข้อมูลแบบนี้เลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง day ที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ และจะมีอีเวนต์อะไรบ้างวันนี้ คนนี้มึนเลยฮะ เมาเรือ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่รู้สึกได้เลยว่าคลื่นลมแรงแล้วก็เรือโคลงเดินเดินอยู่เนี่ยเหมือนเซทั้งที่รอบก่อนไม่มีfeeling
ขึ้นแรง
แบบนี้อาจจะเพราะรอบก่อนเนี่ยน่านน้ำเป็นโซนยุโรปด้วยแหละแล้วก็ไม่ได้แรง
แต่วันนี้ คลื่นแรงจริงมองออกไปข้างนอกก็จะรู้สึกเลยว่าแบบเออคลื่นแรงแล้วก็จะมีจังหวะที่เรือปะทะคลื่นแล้วแบบได้ยินเสียงแบบตึ้งเงี้ยเรื่อย
ตึง นิดนึงใช่คลื่นนะ ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งนะคลื่นคือรู้สึกตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเดินอยู่นี้ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่เรามาอลาสก้าด้วยแหละมันคงเป็นแบบนี้แหละอลาสก้าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 เดี๋ยวจะไปห้องอาหาร Silk นะครับ Silk ที่แปลว่าผ้าไหมอ่ะเป็นอาหารไทยแล้วก็พิเศษเฉพาะกรุ๊ปเราด้วยนะฮะวันนี้วันเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเป็นการจองโต๊ะเข้าไปแบบ fine dining แบบเมื่อวานนะฮะ
ๆผมเลยยังอิ่มอยู่เลยเนี่ย
ไม่อิ่มได้ไงกินเสร็จแล้วเข้าไปนอนสลบ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะปลุกนาฬิกาไว้ว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เพื่อนก็ตามมากินอีกแล้วนะฮะ
งงกินจนงงไม่รู้ว่ามื้อไหนแล้วกินจนงงไปหมด
ตอนนี้เขาแบบเริ่มขายของ souvenir พวกของที่ระลึกอลาสก้ากันแล้วนะฮะ นี่ห้องอาหาร Silk นะครับ อันนี้คือเมนูปกติของที่นี่นะครับ เลือกเป็น starter main course แล้วก็ dessert นะฮะ แต่ว่าวันนี้เป็น special event ครับ สามารถสั่งเป็นเมนูอาหารไทยตามนี้ได้ ด้านล่างสุดคือแกงเขียวหวาน อันบนอันกลางคือผัดไทย อันนี้คือ translate นะฮะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนั่นเอง ด้านบนเป็นซุปข้าวโพดใส่ไข่ เดี๋ยววันนี้เราจะชิมเป็นผัดไทยกุ้งละกันนะฮะ คือตอนนี้เขาปิดเป็น private event นะฮะสำหรับกลุ่มพวกเราบรรยากาศของเราตอนนี้เหมือนโต๊ะรีวิวนะฮะ แต่จริงๆ <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์นะทุกคน <laughs> เหมือนมากับบล็อกเกอร์อีกวันหนึ่งวันนี้เราเริ่มต้นด้วยซีซ่าสลัด พี่กิวเริ่มต้นด้วย smoked salmon salad สักอย่างนะกะหล่ำกะหลัดสลัดหนึ่งต่อสี่หัวเลย
อันนั้นมันคือ iceberg
iceberg อ๋อ นี่จะเป็นมอสซาเรลล่า
ก็คือเป็น ชีสทอดนั่นเอง
มองเมนูชีสทอดของเพื่อนอย่างตาละห้อยนะฮะ <laughs> นี่ฮะโต๊ะบล็อกเกอร์ครับโต๊ะบล็อกเกอร์ครับ ดูสายตาของคนกัดชีสนะฮะ แล้วดูสายตาของคนชอบชีสที่นั่งมองคนกัดชีสนะฮะ
ทำไมชอบทำเตอร์คนที่บูลลี่อ่ะ
<laughs> นี่คนนี้ได้กินแล้ว <laughs> นี่คือแกงเขียวหวานผักรวมนะฮะวันนี้น่ากินนะฮะ เป็นผัดไทยกุ้งพร้อมกับเป็นไก่สะเต๊ะน่ากินน่ะ นี่คือ feeling แบบกินผัดไทยบนเรือสำราญ
หาที่ไหนไม่ได้นะเนี่ย
กำลังรีวิวอยู่ด้วยนะฮะ ดูซีน่าซีน่าเขาชอบมาก
จริงๆ ถ้าได้พริกหน่อยจะดีมาก กับถั่วเพิ่ม
ชิมนะฮะ แต่คนนี้ก็บอกอร่อยอีกคนละ
อร่อย
จะเป็นวุ้นเส้นครึ่งหนึ่งเส้นจันทร์ครึ่งหนึ่งนะฮะ กลิ่นเนี่ยหอม
Vegetable ค่ะเป็น
เหนียวนุ่มหอมมีความ spicy ความเผ็ดแบบใครที่วอนของเผ็ดแบบไทยๆอันนี้ดีเข้าใจแล้วทำไมหลายๆคนชอบมื้อนี้บริษัททำการบ้านเรื่องอาหารไทยให้คนได้ดีมากเลยเพราะปกติเนี่ยเราจะหารสชาติแบบนี้ไม่ค่อยได้นะ
อาจจะไม่เหมือนที่บ้านเราเป๊ะแต่ว่า ก็พอที่ทำให้เรา
หายอยาก
หายยากไปได้
หายคิดถึง
ใช้เสียงเลย
ดูสีหน้าของคนที่กำลังรีวิวเขียวหวาน
ไม่มีช้อนนะจ๊ะ
ไม่มีช้อน ไอศครีมมะพร้าวนะครับเป็นของหวาน เนื้อดูมีความโปร่งมากเลยนะดูดิ มันมีความโปร่งตรงกลาง
นั่งสักพักนะคะไอติมวานิลาก็จะกลายเป็นไอติมช็อกโกแลต
เนื้อตรงกลางมันแปลกมากเลยคือมันโปร่งมากจริงๆเคี้ยวเข้าไปยังรู้สึกถึงความโปร่งเลย
เอาจริง
แต่รสชาติดีไปกินไอติม
แต่มันซอฟ
ใช่ไอศครีมช็อกโกแลตที่สามารถเปลี่ยนเป็นวานิลาได้
มันเปลี่ยนร่างเอง
ได้กับคนข้างๆ
<laughs> เปลี่ยนร่างกับตรงนั้นนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านการรีวิวของหวานจริงนะเมื่อกี้ตอนของหวานมาเสิร์ฟพี่รีวิวไงก่อนนะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องดมค่ะ เราต้องดมว่ารสชาติมันเป็นยังไงแบบ
พี่ทันไม่ได้ถ่ายถึงตอนจูบเหรอวะ
กลิ่นมันหอมไหมขนมหวานที่อร่อยมันก็ต้องหอมด้วย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ตอนจูบ
มันบ่งบอกถึงวัตถุดิบนะ มันจะมีความฟูๆของเนื้อเค้ก
มีสองอ่างนะ
อันนี้เรียกว่าฟูใช่ป่ะ
มันจะไม่แน่นใช่มันเป็นแบบเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนฟองน้ำ
เห็นชัดๆเลยอ่ะ
นั่นหมายความว่ามันจะแบบไม่ได้นุ่มเนียนเวลาที่เรากินเข้าไป
อ๋อเขาจงใจ
อืม แต่เนื้อมะพร้าวที่นี่ มันไม่เหมือนเนื้อมะพร้าวบ้านเรามะพร้าวบ้านเราจะเหมือนมะพร้าวน้ำหอมอันเนี้ยมันจะมีความแบบเหมือน
โอ้
อันนี้เซี
มะพร้าวแก่ๆอะค่ะที่เขาขูดมา
ยนของหวาน ตัดภาพมาที่พี่อันเซียนของมึนเมา
มันก็จะกรึบๆหน่อย
เซียนของมึนเมาเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีใช่ไหม
แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวชอบมะพร้าวน้ำหอมมากกว่า
เนี่ยมันลึกล้ำมากส่วนของเราดมไปแล้วมีกลิ่นด้วยเหรอ
มี
แต่เค้กช็อกโกแลตดีอันนี้ยืนยันเอามาโชว์หน่อย
ใช่
กินน่ะเหรอ
มาโชว์หน่อย
เค้กช็อกโกแลตดีค่ะ
ดีมีความเป็น layer ด้วยหนัก
ถ้าทุกคนเห็น layer มันจะแบบเนียนมากเลย แล้วพอกินเข้าไปอ่ะมันเนียนจริงๆ
ด้านบนหนึบด้วยนิดนึง
ใช่ มันจะมีความแบบ dark chocolate ค่ะทุกคน แล้วก็นุ่ม
ไม่เห็นพี่นัทโพสต์รูป
เนื้อที่เป็นเนื้อเค้กถ้าทำไม่ดีมันจะแบบเนี่ยเห็นไหม
แต่เขาก็เล่นกันเด็กๆนะ
มันจะสากๆแต่อันเนี้ยไม่สากลิ้นเลยนุ่ม อร่อยมาก
ล้ำไหมล่ะลานด้านบนถูกเปลี่ยนให้เป็นสนามบอลนะฮะฝั่งนี้จะเป็นสนามบาสเกตบอลส่วนฝั่งนู้นจะเป็นสนามฟุตซอลนะฮะเขาจะมีตะข่ายแบบนี้ลงมากั้นเดี๋ยวตอนค่ำลานเดียวกันนี้ก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นรถบัมป์เห็นไหมฝั่งนู้นมีรถบัมป์ก็จะถูกปล่อยออกมานะฮะฝั่งนี้เป็นโต๊ะตีปิงปองคนนี้เวลามาขึ้นเรือนี้ก็จะตีปิงปองทุกครั้งนะฮะแมตช์นี้จะเป็นยังไงบ้างน้องเมย์ไปแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดกันไปเลยในขณะนี้พี่กิวเสิร์ฟไปแล้วน้องเมย์ตีโต้กลับติดเน็ตเรียบร้อยเรามาลองดูลูกใหม่นะฮะนั่นนะฮะโอ้โหสุดยอดมากนี่คือการแข่งขันปิงปองนัดทำลายมิตรภาพของเราในทริปเรืออลาสก้ากันนะฮะครูพละกำลังสอนไปแล้วครับเสิร์ฟมีโต้กลับนะฮะเสิร์ฟไปโต้ไปล่วงฮะในขณะที่คุณนิชากรกำลังยืนขำเหนื่อยอย่างเดียวนะฮะรอบนี้เขาบอกเขาพร้อมโต้ฮะเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างดีมากนี่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นกิจกรรมเต้นนะฮะ
No, it's not you, it's the shit.
เขาเต้นกันข้างล่างนะฮะและฝั่งนี้คือ โคตรโกงปีกวิเวกกันนะฮะ
สบายมากเลย พักแป๊บหนึ่ง
แล้วก็นั่งมองเกลียวคลื่น
ใช่ บรรยากาศมันดีมากเลยนะ
เป็นคลาสเต้นนะฮะ เราพบคนของเราหนึ่งอัตรา คือบูธสำหรับกด soft serve นะครับ ไม่อั้นสามารถมาต่อคิวได้ตรงนี้ บริการตั้งแต่ 11โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นด้วยกัน นี่น้องเมย์ก็คือมาสั่งนะฮะ สามารถสั่งแบบ two-tone ได้ นี่ทุกคนเราลืมทำคลิป อันนี้คือตรง Bionic Bar ใช่ไหม อันนี้วิธีการที่เราจะเริ่มสั่งนะฮะ น้องเมย์จะเป็นคนสั่งนะฮะ เอาบัตรมาแตะที่ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่คอสอเกิด อันนี้ใส่ได้เพราะไม่ใช่password อะไรโชว์ได้นะฮะ เพื่อเช็คอายุว่า 18 ปีขึ้นไป จะมาหน้าจอนี้ครับ ว่าจะเป็น create new drink คือเลือกส่วนผสมเองเลย my drink คืออาจจะที่เคยทำเอาไว้แล้ว แล้ว Bionic Signature กับ Classic ก็คือเลือกได้เลยว่า Signature หรือ Classic ดี เสร็จแล้วบัตรของเราตอนนี้ของคุณชนาการนะฮะจะสามารถกินที่ non แอลกอฮอล์ได้ฟรีทั้งหมด แต่ถ้าแอลกอฮอล์ก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
โอ้ยมีเชอร์รี่โค้ก
นี่เสร็จแล้วมันจะขึ้นสรุปมาว่า 0 บาทนะฮะ0ดอลแล้วก็ check out ได้เลย มันก็จะเป็นการกด check out อีกทีหนึ่ง มันเป็นการ send order นะครับ ส่งไปที่ robot ที่กำลังทำงาน และนี่ฮะ มันขึ้นไปที่จอเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้เป็นออเดอร์ของคุณชนาการพีและตอนนี้น้อง robot กำลังเริ่มทำออเดอร์ของคุณชนาการนะฮะ ด้วยการที่น้องกำลังใส่น้ำแข็งไม่มีน้ำแข็งนะฮะ น้องจะเอาแก้วมาวางก่อน แล้วหลังจากนี้เขาจะไปเอาส่วนผสมด้านบน ซึ่งมีเยอะแยะมากมายทั้งแอลกอฮอล์และ non แอลกอฮอล์นะฮะอ๋อตรงนู้นนะน้ำแข็งใช่ไหมนะน้ำแข็งอยู่ตรงนู้นเขาก็จะไปกดด้านบนฮะว่าไปกดอะไรอันนั้นจะเป็นออเชอรี่ใช่ไหมแล้วก็มีการเขย่าเล็กน้อย คือเขาจะมีกระบวนท่าในการเขย่าหลายอย่างมากเลยนะ แล้วเขาก็จะเทใส่แก้วอ่ะดีมากนะฮะ6ด้วย แต่ก็จะพอดีแก้วเลยนี่6โอ้ยแต่สีสันสวยงาม ทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย วิธีเช็คว่าเป็นของเราเขาจะให้เอาบัตรของเราเนี่ยแตะที่ตรงนี้ฮะ พอเราบัตรแตะปุ๊บ ถ้าใช่ของเราก็จะไหลมาที่เรานั่นเอง เรียบร้อยนะฮะ1ออเดอร์
กลิ่นไม่มี
ลองชิม
อืมอร่อยอร่อยกว่าตู้โค้กที่กดเป็นโค้กเชอร์รี่ด้วย
มีความเป็นโค้กด้วยเหรอ
ก็สั่งโค้กเชอร์รี่
แล้วเขาไปใส่โค้กตอนไหนอะน้อง
ไม่รู้แต่ว่าเราสั่งโค้กเชอร์รี่แต่เรารู้สึกว่ามันอร่อยกว่ามันเหมือนมันนัวกว่าไอ้ตู้กดโค้กอะ
มันคือ signature เมื่อกี้อ่ะก็เมื่อกี้มันมีการเขย่าอย่างเงี้ยใช่กระบวนท่าไงฮะ
<laughs>
หมอชิม เขาบอกว่านวลกว่า
นัวกว่า ใช่ไหม
จริง
นัวกว่าคือตู้กดโค้กอะมันจะเป็นโค้กแล้วก็เชอร์รี่โดดแต่อันเนี้ยมันเหมือนมันถูก blend มาแล้วแล้วมันก็เป็นโค้กเชอร์รี่
นอมีการ blend มาแล้ว เออจริงส่วนผสมมันลงตัวกว่าใช่เลย
ใช่ เชียร์
เพิ่งหมดไปคนละหนึ่งแก้ว แต่ตอนนี้ผ่านไป 15 นาทีแล้ว
เราก็จะเบิ้ล
เราก็จะสั่งอีกหนึ่งแก้วนะ <laughs> อันนี้เราจะสั่งเป็น Unicorn Huntress นะฮะ ซึ่งอันเมื่อกี้เนี่ยคือมีความหมดไปแล้ว และอันเนี้ยคือมีความเปรี้ยวๆหวานอมเปรี้ยวอร่อยเลย check out เลยครับ รอบนี้ มันก็จะบึ้งบึ้งบึ้ง order sent นะฮะสามารถกด track ได้นะครับ in queue Unicorn Huntress รอประมาณ 2 นาที แล้วมันจะขึ้นที่จอแบบนั้นนะ ดูนะ ตอนนี้เขาทำ Pink Gin Tonic ของคุณโอมาอยู่ เสร็จแล้วก็จะเป็น Unicorn Huntress ของเรา มันจะโชว์คิวแบบนี้เลยทำไมแต่มันเหมือนกลายเป็นทำอยู่แล้วเนี่ย เป็น Drink Production Progress ดังนั้นแปลว่าตอนนี้น้องกำลังทำ Unicorn Huntress อยู่ มาดูกระบวนท่าเขย่าของน้องตอนนี้เขาจะเขย่ายังไง ไม่เขย่าด้วยฮะ เทเลยจ้ะ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นว่าของเราเนี่ยอยู่ในลายที่เท่าไหร่ อันนี้ขึ้นว่าอยู่ในลาย2ซึ่งนั่นฮะ นี้จะเป็นสีแดง touch ครับ มันก็จะไหลมาแบบนี้ หยิบได้เลย ส่วนตัวจะชอบอันแรกมากกว่าอันนี้มันจะมีความหวานแล้วก็มีความหนืดเพิ่มขึ้นนิดนึง คุณน่าถามผมว่าส่วนหัวชอบอันไหน
ส่วนตัวชอบอันแรกมากกว่า แล้วส่วนหัวชอบอันไหน
เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะต้องขึ้น #save นัดด้วยนะฮะ หลายอย่างแล้วตั้งแต่วันแรก นี่คือร้านกาแฟที่ชั้น 4 นะฮะ ใต้ Iconic Bar อันนี้คือเป็น hot chocolate นั่นเอง
สำหรับคนไม่กินกาแฟก็สามารถกินได้
ก็รวมอยู่ใน refreshment ของเราด้วย ไหนชิมชิมชิม บังคับให้เขาลวกปากเลย
อร่อยไม่หวานมาก
จริงๆต้องแบบถือไปกินในตรงด้านบนอ่ะ
ใช่ มันจะกะหนาวๆเนาะมันจะดีมากเลย
เราจะพามา Sorrento Pizza แต่ตอนนี้เรากินไม่ไหวแล้ว เราก็จะตามติดคุณบีมเป็นกล้อง 2 ให้กับเขานะฮะโตพิซซ่าจะมีทั้งพิซซ่าที่สามารถสั่งได้แบบมีค่าใช้จ่ายกับพิซซ่าที่สามารถต่อคิวแล้วขอฟรีได้เลยชีส คือเปปเปอโรนีคนบีมจัด1ชีสและ1เปปเปอโรนีเลย
ที่นี่ก็จะเขาก็จะกินกันแบบนี้เลย ไม่ได้มีแบบ ketchup ไม่ได้มีซอสอะไรเนาะแต่ว่า
จะมี balsamic กับ
เท่าที่เห็นก็จะมี
ทาบาสโกให้
ใช่ก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์คนไทยเราจะชินกับการกินซอสแต่ว่าไม่กินนะแล้วก็ตรงนี้จะมีพาเมซานไหมไม่แน่ใจมีแต่เป็นชีสผงๆอ่ะแล้วก็มีออริกาโน่แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพริกป่นไม่รู้ใช่ปาปริก้าไหมแต่ไม่น่าใช่เป็นพริกป่นก็แล้วแต่ให้เราเลือกส่วนเมย์ก็ใส่นี้จ้ะก็จะเป็น พิซซ่าชีส extra cheese กินแล้วนะคะ
โอ้ชอบสินะชีสยืดแบบนี้
happy ก็สไตล์แป้งบางกรอบก็มีความมันๆนัวๆค่ะ ไม่ได้มีรสชาติอื่นอะไรนอกจากชีสกับแป้ง แล้วก็มีซอสที่เขาทาแค่นั้นเลย รสชาติน่าจะเดาง่ายๆ
ชิมเปปเปอโรนีสิ จริงๆมันก็จะคล้ายๆกันอ่ะ แค่มี
ใช่
แผ่นเปปเปอโรนีวางอยู่ ซึ่งเป็นรสเค็ม
จริงแต่อันนี้ได้ปะเพราะว่าใช่มันคือ
ต้องรีวิวไหม
base ชีสเหมือนกันเลย
มันก็คือเค็มอ่ะ
เพิ่มความเค็มเข้ามาอีกนิดนึงจบ
ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ๆ1 ทุ่มนะฮะ เรามาเตรียมต่อคิวขึ้นรถบัมซึ่งกิจกรรมนี้ไม่จำเป็นต้องจองนะ แต่ว่ามาต่อคิวเอาใครมาถึงก่อนได้เล่นก่อนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Royal Theater นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยในแต่ละวันจะมีโชว์ที่ต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะเป็นโชว์ชื่อว่า Love Lake อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะฮะ Life Love Lake
ไม่รู้เหมือนกันว่าโชว์อะไร
นะครับ แต่คิดว่าโชว์เนี้ยน่าจะไม่สามารถถ่ายภาพได้มั้ง คิดว่าน่าจะนะฮะ
อ่า
ดังนั้นก็เดี๋ยวดูบรรยากาศห้อง theater ละกันว่าห้องเป็นยังไงนะฮะ อยากดูโชว์ก็มาเอง
เดี๋ยวรอดู
โอเค ตอนนี้จบแล้วนะฮะ โชว์บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่สุดปังมากนะฮะ ต่อให้เขาบอกว่าเป็น Adult หรือว่าเป็น 18 บวกก็จริง แต่ว่าไม่ได้มีความ 18 บวก แต่ว่าเขาคงคิดว่าเฮ้ยถ้าเด็กมาอาจจะน่าเบื่ออย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรืออาจจะเป็นเนื้อหาของเพลงบางส่วน หรือท่าเต้นบางส่วนก็เป็นได้เช่นกัน แต่ถ้าสมมติอยากเข้าจริงๆก็คือเข้าได้คือเข้าไปจองที่ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครได้มานะ แล้วจะไปจองกิจกรรมอะไรที่แบบไม่มีการ booking ล่วงหน้าแบบนี้ first come first serve แนะนำให้มาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะฮะ ส่วนตัวโชว์บอกเลยว่านักแสดงแต่ละคนทั้งแดนเซอร์แต่ละคนประวัติไม่ธรรมดานะครับ บางคนนี่เริ่มเต้นตั้งแต่อายุ 13 แบบนี้เลยแล้วทุกคนเนี่ยแข็งแรง strong มากๆ เป็นเวลาประมาณ 40 นาทีด้วยกันนะที่ทุกคนแบบเหงื่อแตกพลั่กมากเลย แล้วก็แสงสีเสียงนี่แบบอลังมากจอแบบโอ้เลื่อนได้อะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยต้องลองไปดูด้วยตัวเองนะบอกเลยโซนท้ายเรือจะเป็นลิฟต์แก้วแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นด้านนอกหมดเลยในขณะที่เรากำลังเลื่อนขึ้น ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ชั้น 15 เพื่อเอาฮอทดอก
ตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง
เพิ่ง 3 ทุ่มครึ่ง
เรากำลังจะไปกินฮอทดอกกัน
ตอน 3 ทุ่มครึ่งจะเป็นรอบสำหรับเด็กนะครับ รถบัมป์แต่ตอนนี้เราพาเด็กน้อยคนนี้มาเล่นตู้เกมนั่นเอง เพราะว่าเครดิตในบัตรเข้าแล้ว Mario Kart นะฮะ นี่คือตู้ Star Wars เดี๋ยวเราจะ ลองเล่นอันนี้ดู นี่อลังมากฮะ คือเห็นแบบนี้เลยอะทุกคน แต่ตอนเล่นเราจะถ่ายไม่ได้เพราะเราน่าจะใช้ 2 มือ วันนี้เราจะปิดคลิปกันที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ลานตรงนี้สิ่งที่เราได้เห็นคือ มันเป็นได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ ตั้งแต่ลานเต้นทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นฟุตซอล เป็นบาสเกตบอล เป็นวอลเลย์เป็นสเก็ต เป็นรถบัมป์ทุกอย่าง แล้วอุปกรณ์เนี่ยตอนนี้พนักงานเขากำลังไขไอ้บังเกอร์ที่อยู่ตรงรอบๆทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ตรงเอาเราแก้วชี้ให้ดูเนี่ยนะเพื่อไม่ให้แบบเวลาเดี๋ยวเล่นฟุตบอลหรือฟุตซอลเนี่ยมันจะกระเด้งออกมาคือนี่คือชีวิตของการทำงาน routine ของที่นี่มากๆเลยเห็นหลายๆคนสมัยก่อนหลายๆคนจะใฝ่ฝันที่มาทำงานบนเรือสำราญเนาะก็เนี่ยก็คืออาชีพที่ทำงานบนเรือสำราญก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะตัวเราเองก็ มาเที่ยวเถอะนะฮะ ก็ได้มาใช้ชีวิตบอกเลยว่า วันนี้คือ one day ที่เป็นฟรีอยู่บนเรือ เพราะว่าเรือเนี่ยแล่นจากซีแอตเทิลไปที่จูโน่ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นบกที่เป็นน้ำแข็งบ้างสองฝั่งนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะเป็นคลิปเที่ยวจูโน่เราก็จะไปชมธารน้ำแข็งเมนเดนฮอลที่จูโน่นั่นเองคือจริงๆต้องบอกว่าเราอะอยากขึ้นฮอที่จูโน่แต่ว่าจองไม่ทันนี่ตะข่ายเริ่มลงแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเขาจะเล่นฟุตซอลกันตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในวันที่ไปสแกกเวย์แทนแล้วพรุ่งนี้จะไปชมเมนเดนฮอลกับเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเมืองจูโน่เป็นยังไง บรรยากาศการชมธารน้ำแข็งเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้นะแล้วเจอกับคลิปเที่ยวอันเนี้ยจนจบซีรีส์เลยในวันอังคารแล้วคลิปรีวิวอาหารเดี๋ยวไปเจอกันวันศุกร์นะฮะหลังจากที่เรากลับไปทำคลิปต่อนั่นเองนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวนานมากนะฮะ2 อาทิตย์น่ะประมาณนั้นน่ะที่จากประเทศไทยมาก็แล้วเจอกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย